ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ เข้ามากันรัวๆเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มีรถสวยๆไว้ใช้นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ในแพ็กเกจ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีทำสปาทุกอย่างให้หมดเลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใดๆนะคะ เติมน้ำมันเอาไปขับได้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็น Pajero อีกหนึ่งคัน ใครทราบแล้วบ้างว่าเป็นรุ่นอะไร นี่นะคะ คันนี้เป็น Pajero Elite Elite Edition Elite Edition ทุกคนนะคะ เป็นรุ่นพิเศษไม่ได้ผลิตมาเยอะนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า รถบ้านเดิมๆ สวยๆ เลยคันนี้นะคะ รีวิวให้ดูกันที่แรกเลยที่นี่เท่านั้นนะคะ ตัว Pajero Elite Edition เนี่ยเขาจะมีหลังคาดำซุ้มล้อเห็นไหมคะ สีดำกระจังหน้าดำนี่จ้ะ รถสีขาวมุกค่ะคันนี้นะคะ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์รอบคัน ไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้คู่ล่างด้วยนะคะ สำหรับมุมนี้เป็นยังไงทุกคน คันนี้สวยนะ สวยแบบธรรมชาตินะคะ เกิดมาสวยคันนี้ ได้รถนะคะ เดิมๆ ล้อเดิมยางมิชลินขอบ สิบเจ็ด ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกนะคะ นี่ค่ะให้ดูว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านล่างตุ่มตรงนี้นะ มือจับโครเมียมนะคะ ลองตกแต่งลายเคปล่ามาให้ด้วยสวยจัง มาดูกันที่มุมนี้บ้างนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะ น้องก็ดีไซน์นะคะ มาเพื่อเป็นรถครอบครัวสายสปอร์ตจริงๆนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างแล้วนะ กล้องหลังคิ้วโครเมียมสวยๆนะคะ ประตูท้ายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้า นี่ค่ะ นะคะ เปิดปิดไฟฟ้านะคะ นี่ ภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระแบบพับใช้งานกับเบาะแถวสามนั่นเอง เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดูนะคะ ได้ปูพรมยางเข้ารูปมาให้ทั้งหมดแล้วนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ เป็นเบาะตัว Elite Edition ตรงรุ่นนะคะ เบาะสีน้ำตาลแบบนี้เลย มีจอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ มีไฟท้ายเก๋งตรงนี้มาให้นะคะ เพดานสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะ ภายในที่นั่งผู้โดยสารนะคะ พอจอดรถได้ชิดมาก <laughs> จะเข้าต้นไม้แล้วทุกคน นี่ค่ะ ภายในนะคะ ได้ชุดเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะที่สัมผัสนุ่มสบายมากๆ ที่พักแขนที่วางแก้วอยู่นี่นะคะ power outlet นะคะ ที่ชาร์จไฟนะคะ มี ยู เอส บี ให้สองช่องเลยค่ะ ได้จอตรงกลางนะคะ เสียบแผ่น ซี ดี ได้เห็นไหม จอน่ารักน่ารักนะคะ ดูหนังฟังเพลงกันได้นะคะ สบายทุกที่นั่งเลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะ ได้ชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ สวยๆเลย ทุกคนดูสิ นี่ค่ะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะทุกคนนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า เป็นรถใหม่วิ่งไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสาม กิโลนะคะ รถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ ประวัติดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ book service ติดรถอยู่ดีนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction paddle shift ให้ cruise control มีให้นะคะ นี่ ได้กล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เห็นรถตัวเองรอบคันดูสิ พอจอดจะเข้าพุ่มไม้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่มีรถผ่านมาทุกคน รถสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีระบบนำทาง Navigator ให้นะคะ จอตรงกลาง touch screen ได้เลย เมนูต่างๆอยู่ตรงนี้นะ จะไปโหมดไหนได้หมดนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะได้แอร์นะคะ ปรับแยกอิสระเห็นไหมคะ ปรับแยกอิสระเลยนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นนะคะ กดจิ้มได้เลยค่ะ ถัดลงมาตรงนี้นะคะ นี่คือเกียร์ของรถขับสองนะคะ เกียร์ออโต้ขับสบายๆ เบรกมืออยู่นี่นะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้สองดอกตรงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันน่าใช้นะคะ เป็นตัว Pajero Elite Edition นะคะ รถดีๆ รถคุณภาพตั้งใจคัดมาให้นะคะ กับราคาพิเศษเพียง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะ ใครที่มีเครดิตดีนะคะ พอมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ ใครที่อยากได้คุ้มกว่าประหยัดกว่า ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่างนึกถึงพลอยได้นะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ